สำหรับ Sassy Fight ที่ผ่านมานะครับ เป็นการหนีตายของมาม่าถึง 12 คนด้วยกันกับ Sassy Angel คิดว่าผลงานของมาม่าเป็นไงบ้างครับ
อยากบอกเลยว่านี่เป็น Sassy Fight ที่ทำให้คนทั้งประเทศรู้ว่าการเป็นแม่นี่ไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะสิ่งที่ต้องระวังและสำคัญที่สุดก็คือการสื่อสารกับเด็ก มาม่าแต่ละคนต้องมีไหวพริบที่ดี สามารถประเมินเด็กได้จัดการให้ทันเวลาด้วย
เราอยากเห็นการแสดงออกของเขาตามโจทย์ของเรา มันค่อนข้างท้าทายมาม่าทุกคนมากๆค่ะ
เรามาวิเคราะห์ทีละคู่เลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่คู่แรกครับ มาม่าเกียวกับน้องอี้เจียงครับ
เป็นคนแรกและได้น้องซึ่งค่อนข้างยากในการสื่อสาร
คือเขาก็พยายามทำให้มัน smooth ที่สุดกับเด็ก แต่ว่าผลลัพธ์ในปลายทางมันคืออาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการ
มาม่าโบกับน้องฮาอึนครับ
น่ารักอ่ะคู่เนี้ยคือมาม่าโบเข้ามานี่คือยิ้มเลยนะ first impression นะรู้สึกดีมากเลยนะ
มาม่าแจ๊สกับน้องอี้เจียงครับ
ความใจเย็นของเขาความอ่อนโยนของเขา ซึ่งก็แสดงให้เห็นแต่กับเวลาที่เขาใช้เนี่ย
ไม่ทัน
ไม่ทัน
มาม่าญี่ปุ่น
ก็เป็นภาพที่น่ารักดีนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าใช้เป็น story
จริงเขาไปเสียเวลาตอนที่เล่าเรื่องเจ้าหญิงกับนางฟ้านานไปหน่อยกว่าเด็กจะ
ใช่
get ขึ้นมาเนี่ยก็ล่วงเลยเวลาไปกว่าครึ่งค่อนละ
มาม่ามิเนกับน้องเติร์ดครับ
เป็นการร่วมด้วยช่วยกันที่แบบงงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่มิเนเนี่ยเล่นใหญ่มากกับ story ที่เขาเล่ามา
ก็เป็นเรื่องราวที่น่ารักคือโดยรวมแล้วมันก็เป็นการจัดการที่ดีค่ะ
มาม่านวลกับน้องอี้เจียงครับ
มาม่านัวนี่คือจัดการเองพูดเองเออเองชมเองคือแบบดีค่ะเก่งมากเลยค่ะแต่น้องยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
คือเน้นการทำภารกิจมากกว่าการสนใจน้อง
แต่ก็ชอบที่รักษาสัญญาเพราะว่าสำหรับเด็กสัญญาสำคัญที่สุด
มาม่ายูกับน้องฮาอึนครับ
วันนี้ดู relax ดีเนาะชอบที่เขาใช้คำว่าหิวแล้วยังคะเนี่ยเขามีเทคนิคในการบอกน้องเชื่อมโยงคืออันนี้เป็นจิตวิทยาของความเป็นแม่ในตัวเขาซึ่งเขามีตรงนี้
เชื่อมโยง ใช่
คู่สุดท้ายครับมาม่าดรน้องกับน้องเติร์ดครับ
มาม่าน้องพลาดไปที่เอาการสอนลูกจริงๆปฏิบัติกับลูกจริงๆมาอยู่ในรายการซึ่งเปิดตัวมาไม่ประทับใจแล้วอะกับน้องแล้วเขาก็ห้วนไปนิดนึง
อาจจะด้วยความเป็นอาจารย์การพูดแบบนี้คนที่เป็นลูกศิษย์ต้องทำตามแน่นอนแต่พอมันเป็นลูกเนี่ยดีเทลหรือรายละเอียดต่างๆมันมีผล ทุกอย่าง
ถึงเวลาแล้วมาดามทั้ง3ท่านคิดว่าใครจะเป็น bottom three ในภารกิจ Sassy Angel ครับ
พี่แคท น้องแพน เสียดายคนนี้ว่าแต่เขาทำได้ไม่ดีไง
เราเปลี่ยนอีกคนหนึ่งได้ไหมคือน่าจะได้มีโอกาสที่มากกว่านี้
แล้วคนนี้ล่ะ
คนนั้นแหละ
ตามนั้น
หลังจากที่มาดามได้ปรึกษากันแล้วมาม่าที่ยังทำผลงานได้ไม่ดีพอนะครับจะต้องเป็น bottom three คือใครบ้างครับ
ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกว่ามันจะเป็นเราวันนี้แหละที่ไป bottom three
Bottom three คนแรก คือ มาม่าเกี๊ยวค่ะ
เราเข้าครั้งนี้เป็นครั้งที่2 90% แล้วอะที่เราต้องโดนออกแน่ๆเลย
ถ้าเราดูที่ปลายทางผลคือไม่สำเร็จเนาะอย่างที่เราเห็นกันใช้เวลามันเยอะจนเกินไปจนทำให้กว่าที่จะเข้าที่กว่าที่จะ สามารถสื่อสารกับน้องได้เนี่ยเวลามันค่อนข้างล่วงเลยไปเนาะ ปลายทางของมัน คือเราไม่สำเร็จ
สำหรับ bottom three คนต่อไป มาดามแฮนนาครับ
มาม่าที่จะเป็น bottom three คนที่สอง ก็คือ มาม่าแล้วก็น้องค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้ไม่ค่อยแปลกใจ เพราะว่าหลังจากที่เราฟังคอมเมนต์แล้วอ่ะก็ค่อนข้างเป็นเราได้สูง เพราะว่าเราอาจจะตีโจทย์ไม่เหมือนกับที่เขาตี หรือมองเขาไม่เหมือนที่เราคิด
มาม่าเอาความเป็นบริบทของความเป็นแม่ในแบบของตัวเอง มาใช้กับ Sassy Fight ครั้งนี้ไม่ได้ และอยากเห็นความเป็น Angel ความอ่อนโยน ยังทำได้ไม่ดีพอค่ะ
คนสุดท้ายครับเหลืออีกหนึ่งคนเท่านั้น มาดามแคทครับ
มาม่าที่เป็น bottom three คนสุดท้ายคือ มาม่านวลค่ะ
เราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นชื่อใครเลยวันนี้เพราะว่าเรารอชื่อเราอย่างเดียว รู้สึกว่ามันเป็นคนที่เรา รักอ่ะมันเลยทั้งช็อกแล้วก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสรุปแล้วเราดีใจหรือเปล่าที่เราได้เข้า
ความผิดพลาดของนวลมาจากตัวนวลล้วนๆเลย ด้วยที่นวลเอาความเป็นตัวตนของตัวเองมาใส่ใน Sassy Fight
Bottom three ทั้ง 3 คนนะครับจะต้องไปรอคำตัดสินครั้งสุดท้ายจากมาดาม ที่ห้องคัดเลือก ขอให้โชคดีครับ ส่วนมาม่าอีก 9 คนที่เหลือนะครับ คุณได้ผ่านบทพิสูจน์การเป็นเซ็กซี่มาม่าในวันนี้ ผมยินดีด้วยครับ
พูดไม่ออก <laughs> คาดไม่ถึงอ่ะก็แม่ก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง3คนเลยแล้วแม่ก็ขอให้ทุกคนทำให้ดีที่สุดอะค่ะเกมมันก็ต้องบอกทุกครั้งเลยว่าต้องมีแพ้มีชนะมีอยู่แล้วก็มีไป แต่ว่าความผูกพันเราอะ20คนอะเรายังผูกพันกันเหมือนเดิม
ถ้าวันนี้เป็นใครสักคนที่จะต้องไป สุดท้ายก็นี่มันคือเกม จะไปเร็วหรือจะไปช้า ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้เป็นนักสู้ ไม่แข่งยิ่งแพ้ จริงๆค่ะ